เกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราครับ โลกร้อน ความร้อนไม่สามารถระบายออกจากชั้นบรรยากาศของโลกได้ เกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราครับ อุณหภูมิของเราเฉลี่ยขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยใช้เวลาหลายแสนปีกว่าที่อุณหภูมิจะขึ้นมา1องศา ถ้าขึ้นมา1องศาปั๊บโลกจะพลิกเลย โลกจะเปลี่ยน landscape เลย แต่ว่าตอนนี้ครับในระยะเวลาแค่ไม่กี่ปีนะครับ โลกของเราอุณหภูมิสูงขึ้นจาก 10 องศา ตอนนี้เป็นกี่องศาแล้วครับ กี่องศาครับ เมื่อกี้ถามเมื่อเราถามเมื่อสักครู่ถามอดีต
ปราบเซียนอย่างเงี้ยไมโครโฟนนี้ปราบเซียน
โอเคครับ ดีขึ้นไหมครับ คือยังไม่ได้เริ่มพูดยังไม่ต้องให้หมดเวลานะ <laughs> นะครับ อุณหภูมิเมื่อกี้ผมถามอดีต อุณหภูมิเราก็ตอบมาได้ ปัจจุบันนะครับ อุณหภูมิของโลกเราปัจจุบันนี้เท่าไหร่ อุณหภูมิเฉลี่ย ของโลก 20 เราอยู่ไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ 15 องศาแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราครับ เราไม่เคยเจอ มันไปไม่ได้เหรอครับ โลกค้างนะฮะ ตอนนี้โลกกำลังค้างอยู่นะครับ โอเคครับ เราไม่เคยเจอสึนามิเลยนะครับ ครั้งแรกสึนามิเกิดขึ้นที่ภูเก็ต ปี 2547 เป็นครั้งแรก มีใครเคยเห็นสึนามิเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อนไหมครับ ก่อนปี 47 ไม่เคยนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ คนไทยตายเป็นพันๆ ในภูมิภาคใต้เป็นหมื่นเป็นแสนคน ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่าสึนามิเกิดขึ้นหลังจากนั้นทุกๆเดือน ถ้าเราสังเกตย้อนกลับไปศึกษาในอดีต ภัยพิบัติที่รุนแรงแบบนี้สมัยก่อนหลายหลายสิบปีเกิดครั้งเดียว แต่ตอนนี้เกิดขึ้นถี่ทุกๆเดือนนะครับ ต่อไปครับ แผ่นดินไหวคนตายเป็นแสน ล่าสุดที่เฮติเร็วๆนี้เองไม่กี่เดือนนะครับ 200,000 กว่าคนที่เสียชีวิต สังเกตนิดเดียวครับ ครั้งล่าสุดที่คนตายเป็นแสนเนี่ยเมื่อไหร่ครับ กี่ปีมาแล้วครับ เป็นแสนไหม ตายเป็นแสนไหมฮะ ที่ตายเป็นแสนไม่มีครับ ที่ตายเป็นแสนไม่มีครับ นานๆจะเกิดขึ้น 100 ปีเกิดครั้งเดียวนะครับ ตอนนี้ปากีสถานน้ำท่วมครั้งรุนแรงในรอบ 80 ปี สังเกตนะฮะ ขอให้สังเกตมากๆเลยครับ แผ่นดินไหวที่ไครสต์เชิร์ชในรอบ 80 ปี ในรอบ 100 ปี 150 ปี ตอนนี้เกิดขึ้นในยุคของเรา เรากำลังอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับ นี่คือความจริงนะครับ หิมะกำลังละลายขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ หิมะที่หิมาลัยละลาย สิ่งที่เราเกิดมาไม่เคยเจอเราก็ได้เจอนะครับ แม่น้ำโขงแห้ง จนกระทั่งพระธาตุโผล่ ในข่าวก็บอกว่าครั้งแรกในรอบ 60 ปี ผมว่าไม่ใช่ ผมบรรยายมีท่านรองปลัดอดีตรองปลัดท่านหนึ่งเข้าฟังการบรรยาย ตอนนี้ท่านอายุ 80 กว่า ผมก็ถามคุณลุงครับ ตั้งแต่คุณลุงเกิดมาเคยเจอไหมครับ น้ำในแม่น้ำโขงแห้งจนกระทั่งพระธาตุโผล่ลุงบอกว่าเกิดมาลุงก็ไม่เคยเจอ นี่คือสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงและกำลังเข้ามากระทบสู่วิถีชีวิตของเรานะครับ เราอยู่ในเขตศูนย์สูตรเนี่ยมีหิมะตกไหมครับ ไม่มีครับ ไม่เคยมีเลย แต่ตอนนี้หิมะตกหนักครับ ในเขตศูนย์เส้นสูตรเดียวกัน ศูนย์สูตรเดียวกัน ที่อเมริกาใต้ประเทศเปรู นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อไปครับ ทะเลสาบกลายเป็นทะเลทราย ทะเลทรายกลายเป็นทะเล landscape เปลี่ยนหมด ด้านซ้ายมือก็คือทะเลสาบนะฮะที่อยู่รอบๆอยู่ที่อินเดียนะรอบๆโรงแรมหรูเลยนะครับ เวลาแขกจะเข้าพักเช็คอินนะครับ ต้องล่องเรือเข้าไปหรูหรามาก ทะเลสาบลึกมากครับ นั่นคืออดีตนะครับ ปัจจุบันครับ จากทะเลสาบกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นทุ่งหญ้า ต้องเปลี่ยนวิธีการเช็คอิน แขกที่เข้าไปตอนนี้ไม่มีแล้ววิวทะเลสาบไม่มี lake view ไม่มี กลายเป็นทุ่งหญ้าไปแล้วครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้กำลังเข้ามาสู่ คือเราหนีไม่พ้นฮะ นี่คือความจริงนะครับ ต่อไปครับ เมื่อกี้ผมพูดเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนั่นคือกายภาพ ทางด้านจิตภาพนะครับ ความคิดชีวิตของคนเปลี่ยนไม่เปลี่ยน สมัยที่เราเป็นเด็กเนี่ยมีปัญหาไหมครับว่าเราจะใส่เสื้อสีอะไรออกจากบ้าน มีใครจะมาท้วงติงห้ามหรือว่ามาตีตราไหมครับว่าเราเป็นคนเสื้อสีไหนเนี่ย ไม่มีครับ ผมเป็นเด็กผมโตมาผมไม่เคยเห็นเลยว่ามีใครจะมาบอกว่าห้ามใส่สีนี้สีนี้ ไปไหนก็มีความปลอดภัย ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ตอนนี้ครับผมคิดว่าไม่ใช่แค่ในกรุงเทพ ที่ขอนแก่นก็เหมือนกัน แล้วก็ไม่ใช่แค่ที่นี่นะครับ หลายๆพื้นที่ของประเทศไทยเกิดจากอะไรครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านวิถีชีวิตแล้วก็ความคิดของคน นี่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ ครั้งสุดท้ายเดี๋ยวนะครับ ครั้งสุดท้ายที่เราโดนเผา คือปีพ.ศ.อะไรครับ สองร้อยเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ครับ ก่อนหน้านั้นเลยครับ ไหมฮะ เมืองหลวงโดนเผาเมืองหลวงโดนเผา ฮะ2310นี่เมื่อกี้ถามคำถามความรู้รอบตัวตอบไม่ได้นี่ประวัติศาสตร์ก็ตอบไม่ได้ <laughs> คิดไม่ถึง <laughs> มันคิดไม่ถึงคิดเยอะๆไม่สังเกตนะสังเกตแล้วเราจะรู้ว่าเรากำลังถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ในทุกมิตินะฮะ ลูกหลานเหลนหลนของเราเนี่ยเวลา เราจากไปแล้วเขาต้องได้อ่านนะครับว่าครั้งหนึ่งครับปีพ.ศ. 2553 หลายๆเมืองของประเทศไทยโดนเผาโดยฝีมือคนไทยด้วยกัน นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยชัดเจนครับไม่เคยมีมาก่อนและอาจจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกด้วยซ้ำไป ผมสังเกตเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าอยู่ในความฝันนะวันที่เราโดนเผาเนี่ยนะฮะถือแม้ว่ามันไม่ได้เผาแบบราบไปเลยเนี่ยแต่มันก็นึกไม่ถึงครับภาพนี้ถ่ายจากออฟฟิศผมเองออฟฟิศผมอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์ นึกไม่ถึงเลยว่าเอ๊ะเรากำลังดูหนังหรือเปล่าเนี่ยเขากำลังถ่ายทำหนังสงครามหรือเปล่านะ นี่คือความจริงนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ครับ ชาลส์ ดาร์วินเขียนเอาไว้เมื่อ200 ปีที่แล้ว สิ่งมีชีวิตที่ฉลาดและแข็งแรงที่สุด ก็ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่รอดได้แต่สิ่งมีชีวิตที่พัฒนาปรับเปลี่ยนตัวเองต่างหากที่จะสามารถอยู่รอดได้ภาษาอังกฤษคือคำว่า adaptable to change ครับนะครับประจักษ์พยานของชาลส์ ดาร์วินแน่นอนครับสิ่งมีชีวิตที่เคยครองโลกใบนี้มาก่อนเมื่อ65 ล้านปีที่แล้ว ฉลาดที่สุดแข็งแรงที่สุดตอนนี้เขาย้ายบ้านไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วที่ขอนแก่นมีไหมครับมีซากเขาไหมฮะมีซากเขาอยู่นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดและแข็งแรงที่สุดครับ แต่ทำไมเขาถึงย้ายบ้านไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ เราอยากย้ายไปอยู่ตามเขาไหม นะฮะในขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นของเขาฮะ จบการศึกษารุ่นเดียวกัน65 ล้านปีมาแล้วนะครับเต่าครับ เต่าไม่ได้ฉลาดไม่ได้แข็งแรงที่สุดแต่ทำไมเขาจึงสามารถรักษาสายพันธุ์ของเขาไว้ได้ในปัจจุบันนี้ครับเพราะอะไร เพราะอะไรครับ ความสามารถในการปรับตัวเต่าตัวนี้เป็นเต่าที่ดังที่สุดในโลกนะฮะผมอยากจะทดสอบคือผมบรรยายมา 40,000 กว่าคนมีตอบถูกแค่2คนไม่แน่อาจจะอยู่ในวงขอนแก่นนี้ก็ได้นะครับ ถามว่ามีใครรู้จักเต่าที่ชื่อแฮเรียตไหมครับ รู้จักไหมเดี๋ยวมอบหนังสือ White Ocean ให้นะครับ รู้จักไหมฮะ รู้จักปลาหมึกยักษ์พอไหมครับ รู้จักหลินปิงไหมฮะ จะบอกว่าอันนี้ตัวจริงเสียงจริงฮะดังมาแล้วเกือบ200 ปีปลาหมึกยักษ์พอนี่ดังมาแค่3 ปีนะ หลินปิงดังมากี่ปีครับ ปี 2 ปีเอง อันนี้200 ปีนะครับ แต่เราไม่ค่อยรู้จักครับ เต่าที่ชื่อแฮร์เรียตเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตตัวสุดท้าย ที่ชาลส์ดาร์วินไปเจอบนหมู่เกาะกาลาปากอสครับ มีใครเคยแอบไปเที่ยวกาลาปากอสมาไหม มีใครหลงมาจากหมู่เกาะนี้ไหมฮะ <laughs> กาลาปากอสอยู่ห่างจากประเทศไทย 1,000 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 40 ชั่วโมง น่าเที่ยวครับ เป็นสถานที่ที่ไม่เหมือนที่อื่น บนโลกใบนี้จึงมีสัตว์แปลกๆ ทีนี้ชาลส์ดาร์วินต้องการพิสูจน์ทฤษฎีที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ย Origin of Species วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตครับ เขาจะดูว่าสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หนึ่งถ้าเกิดย้ายบ้านให้เขาเนี่ยย้ายถิ่นที่อยู่เขาจะอยู่รอดได้ไหมนะครับ เลยเอาแฮร์เรียตมามอบให้เป็นของขวัญรัฐบาลออสเตรเลียนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับแฮร์เรียตเกิดเมื่อปี 1830 นะฮะ มีชีวิตขอสไลด์เมื่อสักครู่ครับ เกิดเมื่อปี 1830 มีชีวิตอยู่มาจนถึงปี 2006 มีอายุอยู่มาถึง 175 ปี โดยที่รัฐบาลออสเตรเลียไม่ต้องมีการเปลี่ยนสภาพความเป็นอยู่